สวัสดีค่ะ พบกับอัญชลีแฟมิลี่อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาชวนทำขนมจีนน้ำยาไก่ เครื่องแกงหอมๆ รสชาติเข้มข้นจัดจ้าน เตรียมเครื่องปรุงวัตถุดิบให้ครบ มาทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่กะทิลงไปได้เลยค่ะ เราจะมาเคี่ยวกะทิให้หัวกะทิแตกมันก่อนนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอกะทิเริ่มแตกมัน ใส่พริกแกงลงไปได้เลยค่ะ เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆ จนพริกแกงกับกะทิเข้ากันดีเลยค่ะ พอพริกแกงเริ่มเข้ากันดีแล้ว กะทิเริ่มแตกมัน มาใส่กระชายกระปี่ที่เราโขลกเตรียมไว้นะคะ หอมแดงใส่ลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ไก่ลงไปได้เลยนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ คนไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เมื่อไก่เริ่มสุก ใส่เกลือน้ำปลาลงไปได้เลยนะคะ เติมหางกะทิน้ำเปล่าลงไปได้เลยค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปได้เลยค่ะ ปรุงรสชาติตามชอบใจได้เลยนะคะ น้ำยาไก่เราก็ได้กลิ่นหอมโชยแล้วนะคะ เรามาใส่เลือดไก่ลงไปได้เลยค่ะ พอน้ำยาไก่เราเดือดก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ขนมจีนน้ำยาไก่ เครื่องแกงหอมๆ เราก็เสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ผักทานกับขนมจีนเลือกได้ตามชอบใจเลยนะคะ ขนมจีนน้ำยาไก่ เครื่องแกงหอมๆ รสชาติอร่อยเข้มข้น ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามอัญชลีแฟมิลี่ รอบรั้วครัวบ้านเราค่ะ